เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมพอเราอายุมากขึ้น เราถึงมีร่องน้ำหมาก จริงๆแล้วร่องน้ำหมากอะค่ะไม่ได้เกิดจากการที่เรามีอายุมากขึ้น แต่เกิดจากการที่เรามีการสูญเสียฟัน มีการถอนฟัน มีฟันสึก ฟันแตก ฟันหัก หรือมีฟันผุเป็นระยะเวลานาน ทำให้สุขภาพโดยรวมของเราแย่ลง วันนี้หมอจะมาพูดถึงการบูรณะและฟื้นฟูฟันทั้งปาก หรือ Full Mouth Rehabilitation ซึ่งก็คือกระบวนการบูรณะและฟื้นฟู การใช้งาน การบดเคี้ยว การออกเสียง รวมไปถึงความสวยงาม ในคนไข้ที่จำเป็นจะต้องทำการบูรณะและฟื้นฟูฟันทั้งปากนั้น หลังจากการตรวจสุขภาพช่องปากและฟันอย่างครบถ้วนแล้วทันตแพทย์จะแนะนำวิธีการรักษาที่เหมาะสมกับคนไข้ในแต่ละคน โดยทำการรักษาร่วมกันกับทีมทันตแพทย์หลายสาขา เช่น การรักษารากฟัน โรคเหงือก รากฟันเทียม ศัลยกรรมช่องปาก จัดฟัน รวมไปถึงทันตกรรมประดิษฐ์ และทำงานร่วมกับทีมช่างทันตกรรม ในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ในการออกแบบการสบฟันและรอยยิ้มที่สวยงาม ให้เหมาะสมกับคนไข้ในแต่ละราย
ผมได้รับงานมาเคสหนึ่งจาก Teeth Time เนี่ยเคสตั้งประมาณ ยี่สิบสี่ ตัวที่มีรากเทียมอะไรด้วยเนี่ยหมอค่อนข้างที่จะ management เตรียมงานมาดีตั้งแต่ต้น ตั้งแต่การ pack cord แล้วก็ impression ทุกอย่างค่อนข้างที่จะเคลียร์ คือเราเนี่ยเทโมเดลจากคุณหมอเนี่ย ที่เป็นบาโมเดลแรกเนี่ยคือแค่รอบเดียว แล้วก็เอามาทำเป็นตัว die ได้ แล้วโมเดลที่สองแล้วก็เทเทปกติ พอเทโมเดลเสร็จเนี่ยเราก็จะเอาเข้าเครื่อง ทรี ดี สแกนเขาจะสแกนเก็บ บันทึกข้อมูล สาม มิติเนาะลงไปในคอมพิวเตอร์ของเรา จากนั้นเนี่ยพอมันได้ข้อมูลตรงนี้เราก็จะไป Import เข้าไปที่ โปรแกรมสำหรับดีไซน์ ฟันนะครับ พอเราไปดีไซน์ฟันเสร็จปุ๊บ เราก็จะดีไซน์ฟัน part ที่ดีไซน์ฟันเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ถ้าเป็นเคสใหญ่ๆแบบนี้ มันจะไม่สามารถทำวันเดียวได้จนจนเสร็จกระบวนการ หลังจากที่เราดีไซน์เสร็จมันจะยังไม่เสร็จ เรียบร้อย เราจะต้องให้แผนออกแบบการรักษาของเราเนี่ยส่งให้คุณหมอ คุณหมอก็จะมีการ discuss กับผม หรืออาจจะส่งให้คนไข้ดูอันนี้โอเค อันนี้คือรอยยิ้มใหม่ของคนไข้นะ ถ้าโอเคแล้วเราก็จะทำการ กลึงคือ milling milling ซี เอ็น ซี เราจะกัดรูปร่างฟันเป็นรูปร่างฟัน แล้วก็ไปทำการอบฟันนะครับ พอกลึงเสร็จปุ๊บเราก็จะ ไปทำการ adjust กอแต่งลงโมเดลนะครับ แล้วเราก็จะส่งงานให้กับทีมต่อๆไป
สำหรับเคส Full Mouth Rehab นะครับการเลือกสีเนี่ย ทางแลบจะทำสีได้ค่อนข้างง่ายมากเพราะว่าเราทำทีหลายๆซี่แล้วสีก็จะเหมือนกันทั้งหมดจะทำให้รอยยิ้ม กับภาพรวมของฟันคนไข้ดูดีมากครับ ก็จะทำให้คนไข้สามารถยิ้มได้อย่างมั่นใจเลยว่าสีจะเหมือนกันทั้งปาก
ระยะเวลาการรักษาและฟื้นฟูขึ้นอยู่กับวิธีการรักษาและความต้องการของคนไข้ในแต่ละราย บางครั้งอาจจะใช้เวลานานถึง สิบสอง เดือนหรือมากกว่านั้น หลังจากทันตแพทย์และทีมช่างทันตกรรมทำการวางแผนการรักษาและออกแบบรอยยิ้มและการสบฟันเรียบร้อยแล้ว คนไข้จะได้รับการรักษาตามแผนที่วางแผนไว้ในแต่ละครั้ง จากเคสตัวอย่าง คนไข้มีการสูญเสียฟันหลังจากการโดนกดทำให้เกิดฟันผุเหลือแต่ราก และมีฟันสึกโดยทั่วไป ทำให้เกิดการสูญเสียประสิทธิภาพในการบดเคี้ยว หมอจึงทำการวางแผนการรักษาโดยการถอนฟันที่เหลือแต่รากออก การรักษารากฟันในตำแหน่งที่ฟันผุทะลุโพรงประสาท และการใส่รากฟันเทียมในตำแหน่งที่มีการสูญเสียฟันไป และทำการกอแต่งระนาบการสบฟันโดยการใช้ครอบฟันและร่วมกับวีเนียร์ เพื่อให้คนไข้สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติ ทั้งการบดเคี้ยวออกเสียงและความสวยงาม